วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการกางร่มแม่ค้ากันให้ดูนะครับ อันดับแรกเราก็ให้กาง ตัวร่มนะครับ แผ่ไปแบบนี้ ครับแผ่ไปแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะที่แผ่ไปแบบนี้แล้วเราก็ โน้มขึ้นมานะครับสี่ โน้มขึ้นมาสี่สิบห้าองศา เอานี่ปักไว้นะฮะ ปักไว้ชายปักไว้แล้วก็ดันขึ้น เพราะตรงนี้จะมี ตัวที่รับ ดันขึ้นไปให้สุดครับ ดันสุดแบบนี้นะครับร่มก็จะกางแล้ว ง่ายๆไหมฮะ เวลาเราจะเอาลงนะครับเราก็เอียงมาสี่สิบห้าองศาเช่นเดียวกัน แล้วก็เอามือ เอามือด้านหนึ่ง ประคองตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับหนีบ ตัวคลิปตัวนี้ นะครับ แค่นี้เองนะฮะ แค่นี้เองแล้วก็หุบร่มเก็บได้ อ่ะ นี่นะฮะ ดึงขึ้นไปให้สุด ให้ดังคลิปนะฮะ เราก็มาปักหลักไว้